เข้าใจปะน้องนี่ไงฮี่เรามาอยู่ โซ่ หลบ โอ้ยเจริญพรถวายหลวงมันจะต้องวนเวียนอีกสักเท่าไหร่ ฮะเกมมันจะต้องวนเวียนอีกเท่าไหร่เนี่ยมันถึงจะพอใจเนี่ยสู้เอานิดเดียวพอเอานิดเดียวพออย่าโลภอย่าโลภเอานิดเดียวพออย่าโลภ เห็นปะเห็นปะ เจริญ เจริญพรธรรมโลให้มันได้แบบนี้ทำไมชีวิตได้ก็บอกแล้วว่าเกมมันโกงเกมมันโกงกระโดดไปถึงแล้วมันเจ้าหัวไปชนทำไมวะฮัลโหล ตัดทิ้งไปหัวเนี่ย มันมีไว้ทำไม ทำไมชีวิตมันเป็นแบบนี้วะ ทำไมชีวิตมันลำบากจังวะถามจริงวันนี้มันเป็นอะไร โดดไปไหนก็มีแต่ล่วงกับล่วงเนี่ย ทำไม สุดยอดนะสุดยอดนะสุดยอดนะเจริญเจริญเถอะเกียรติเล่นไปเล่นมาเล่นมาเล่นไปแล้วมันมาเริ่มใหม่ได้ไหมถามจริงเถอะว่าโอ้ย ว้า ให้มันจบแค่นี้ชีวิตเนี่ยให้มันจบแค่นี้ ให้มันพอแล้วนะเพราะว่าชีวิตเนี่ยยิ่งเดินต่อไปยิ่งทำต่อไปนะมันก็ยิ่งเหมือนเดิมใครที่อยากเป็นสตรีมเมอร์นะเห็นว่าแบบมีคนดูเยอะๆเนี่ยก็อยากจะเป็นนะเป็นไปเลยนะแหกตาดูเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยมันมีความสุขไหม มันไม่ได้มีเลย